ตอนนี้จะเดินทางไปที่บางนา ยามแลงๆพี่น้อง แลงของวันเสาร์ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง แต่ว่าก็เดินทางมาที่ถนนเอกชัย ออกจากบางบอนพี่น้อง เพื่อจะไปมหาชัย จะไปรับเอาน้องสาว รับเอาน้องสาวก่อนจะไปบางนา ตอนนี้กำลังเดินทางมา จะไปรับเอาอยู่ที่บิ๊กส่งเนาะ บิ๊กส่งเนาะ บิ๊กส่งของมหาชัย
ส่ง
บิ๊กส่ง น้องสาวก็สิถ่าอยู่พุ้นแหละ มื้อนี้จะไปนอนพักคืนหรือว่าค้างคืนอยู่ที่บางนาพี่น้อง อยู่ที่น้องสาวหรือว่าแม่ยาย แม่ยายมาเที่ยวไทย มาจาก สปป.ลาว มาเที่ยวไทยก็ทันได้กลับ ตอนนี้ก็เพิ่นก็บ่ค่อยสบาย ก็เลยสิไปเบิ่งว่าสิไปเป็นจั่งใด กายไป
อ่า
เขาต้องกายไปคลองสีวา บ่ต้องเข้าคลองสีวาไปสิ
มันออกมาเนี่ย
เขากายไปแต่ว่า
เฮามาอยู่นี่รถมันติดติ
รถติด รถติด
ตอนแรกว่าแต่พวกเราสิถ่ายอยู่นี่
เด้ เขากายมา ทีแรกว่าสิอยู่ในหน้าบิ๊กส่งนะ
อ่า
มันว่าสามแยก
ถนน
อ๋อ อยู่นั่น มอเตอร์ไซค์มาส่งก็อยู่หั่นเลยแม่นบ่ เออ ถืกแล้ว อยู่จังซั่นแหละ ถืกแล้ว
แล้วอยู่หม่องใด
นี่ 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 นี่
แล้วจะออก
นั่นบ่ นั่งอยู่นั่นบ่
เออ
แล้ว
เออ อยู่จังซี่อะ ถืกแล้ว ดีแล้ว
อ๋อ อันนี้คลองสีวา ทางเข้าคลองสีวา อันนี้แหละก็รถเมล์นะ นี่ นี่ เราอยู่นี่ เด้
อยู่เสียถืกแล้ว มันจังมาง่าย
อันนี้แหละป้ายรถเมล์ ป้ายรถก็ได้ขึ้นอยู่นี่แหละ
คันย่างให้พูดแล้วเข้ายากกันนะ
เออ เข้ายาก คันไปเข้าบิ๊กส่ง เข้าอันคลองสีวานั่น
รถติด รถต่อกันเต็ม
แล้วก็ไปต่อ
หัวเข่าที่หัวเข่า
เอาก็ไปต่อเลยบัดนี้
หลานเขยเป็นคนไทย ไทย
เออ
ไทยใด ไทยแท้หรือว่าไทย
ไทยศรีสะเกษเจ้า
แน่ ศรีเกษคือกันบ่เดี๋ยวนี้
เออ โอ้ จักอยู่อำเภอใด
ตายแต่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ไทยศรีสะเกษอยู่นำกัน
บ้านอีหยัง ถามลงไปดิ บ้านไหน
คนขับแท็กซี่ก็ศรีสะเกษ แต่ว่าเป็นเขยลาว
คันคนศรีสะเกษสิฮู้จักฮันนี่ศรีอีสาน จักศาลฮันนี่บ่ สันบ้านข่อยอยู่นั่นศาลฮันนี่อะ
อ๋อ ฮันนี่ศรีอีสานคนดังๆ ตะกี้เนาะ
เออ นั่นล่ะ
เขาออกพระราม 2 เลยบ่นี่
เออ
เออ ออกพระราม 2 เลย
บนที่นอนน่ะ
เออ
ดังสมัยตะกี้นั่น
ดังเลยแหละ
ฮันนี่ศรีอีสาน
นี่พี่น้อง จะออกไปพระราม 2 เลย หลังจากที่รับเอาน้องสาวขึ้นรถแท็กซี่ เราก็จะไปบางนาต่อ สบายดีสบายดีและสวัสดี พี่น้องเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะ คือเก่าพี่น้อง ยามแรงๆ
ได้คลิปตัวเดียวโพส คลิปไปหาหน่อไม้นะบอก
ตอนนี้ก็สิ ไปพุ่นแล้วพี่น้อง
สิกินข้าว
ไปพระราม2อันนี้ทางลัดไปพระราม2เนาะ
อันนี้ใกล้ๆนะ
ทางลัดไปพระราม2จากถนนเอกชัย ไปพระราม2ลัดออกนี่ก็ได้ ลัดออกไปที่พระราม2เพื่อมุ่งหน้าไป บางนา นี่ถึงเส้นทางพระราม2แล้วพี่น้อง
ไก่ได้ลัดมานี่
ฮะ
เส้นลัดเนี่ยมาลัดมานี่
นี่ไปเลยแบบนี้ ขึ้นทางด่วนบ่ เงินค่าทางด่วนเด้อ
ด่วนกาญจนาแล้ว
กาญจนานี่แล้วบ่
ขึ้น เฮาอยู่โซนนี้แล้วเฮาก็ขึ้นนี่แล้วเฮาสิเรียนไปขึ้นหยังอยู่พุ่น ก็ขึ้น นี่เฮาก็ไปลงพุ่นเมกา
ลงเมกาเนาะ เมกาบางนาคือเก่า ต่อพี่น้อง
กินหลายๆเนี่ย
งามเลยถนน
ใช้นะบอก
ตอนนี้ก็อยู่ที่พระราม2
สแมดำ
พระราม2สแมดำบ่
แล้วบ่หน่อย
เอาหน้าไม่เขาเห็นเด้อว่าสิบอกว่า
นี่พี่น้อง
บ่หน่อย
เตอยามแรงๆบรรยากาศดี
ไปเอิ้นแล้วบ่
ถนนงาม
หลายๆ
ใช้เราน่ะใช้ไปเบิ่ง
ได้ใช้ลาค่ะ
ข้างบนนี่เป็น ถนนด่วนทางด่วนบ่
กินหมูกระทะนะ
เป็นทางด่วนเนาะ
โอ้ใส่เสื้อแขนยาว
ข้างบนเป็นทางด่วน
โอ้ บ่เคยกินหมูกระทะก็ได้กินเนาะ
นี่ กว้างงาม
โอ้
วิวงามพี่น้องยามแรง เดินทางไปบางนา
จักเทื่อก็ได้กินเลยเนาะบัดนี้
นี่ขึ้นทางด่วนแล้วพี่น้อง
เกิดอยู่
แต่บรรยากาศ ยามแรง
ทำไมมันเป็นขี้
ถนนงามขนาด ขึ้นทางด่วน ทางด่วนเส้นนี้ชื่อทางด่วนหยังนี่
กาญจนา
โอ้ทางด่วนกาญจนา
ทางด่วนกาญจนาวงแหวนรอบนอก นี่แหละเขาเรียกว่าวงแหวนรอบนอก
กาญจนาวงแหวน
ทางด่วนกาญจนา
ว้าตะบรรยากาศทางด่วน
หรือวงแหวนรอบนอก
พี่น้องเรา
เอ้ยภาพมันสิอีกแบบนึง
ตะสวยงามขนาด ถนนทางด่วน
ลงไปว่าที
ทางด่วนประเทศไทยพี่น้อง บรรยากาศสวยงามเลย ตอนนี้มนต์ บ้านนาก็จะเดินทางไปที่บางนา ไปนอนพักแรมอยู่พุ้นพี่น้อง
ฮะ
โอ้ ถนนงามแฮง
เต้นเด้อ เห็นบ่ตะค่ะ
สะพานข้างหน้า
เต้นนางเอกมา
ใช่
นี่พนักข้างหลัง
เต้นก็บ่ค่อยได้ จิ้มเข้า
เต้นบ่ค่อยได้ว่าซั่น
งามแฮงถนนพี่น้อง
จิ้มเข้า
ถนนสวย ถนนงาม ยามแลง
ต้มไว้ปลาไว้น้อยเอ้ย เบิ่งให้กูแด่เด้อ ไปเลย ไปเลยได้ เบิ่งเกลือแมวให้เพาะปลาบักกะพร
บรรยากาศนั่งรถ
ช่วงหลายแท้อยู่ในรถนี่
<laughs> ยุงในรถก็มีบ่ <laughs> ยุงเข้ารถแท็กซี่
ไม่ได้เงินกูเด้อ
ยุงเข้ารถแท็กซี่
สะพานข้างหน้าเนาะ อันนี้สะพานมันจะสูง
บรรยากาศ บรรยากาศ <coughs> นั่งรถ
เดี๋ยว
ยุงก็มีในรถแท็กซี่
นี่ดิสิขึ้นสะพานอันนี้นะนี่
พาแล่นตลอด พาแท็กซี่ไปตลอด คือสิมียุงในรถ
เขาเปิดปุ๊บมันเร็ว เร็วแฮง
เข้าแล้วนะยุง นี่ โอ้โต
สูงๆ
นี่พี่น้อง เตอร์วิวสวยงามเลย
ตรงกลางสะพานเลย ถ่ายเรื่องคุณ มันสิเห็นสะพานแม่น้ำทางนั้นน่ะนะ เดี๋ยวจะชิดซ้ายให้ มันจะไปภาพเด็ดๆ เขากั้นหัว แต่ก่อนเขาบ่กั้น
มองเห็นไกลบ่
เวลามันเกิดอุบัติเหตุแล้วคนมันตก
แม่นแล้ว
แต่ก่อนเขาบ่ได้กั้นเลย สิเห็นชัดเจน
เปลี่ยนเพจใหม่
ตะงาม
นี่หมองนี่หมองนี่มันจะถ่ายไปทางพุ่นเห็น
ไทย
เตรียมถ่ายไว้พุ่นเลย ซ้ายมือ
งามคักพี่น้องบรรยากาศ
นานแต่ว่า
ตะวิวงาม
ที่เราเขาก็เป็นภูเขาเอง
แม่นละ
นะคะ
นะ
ถามชิด
ฮะ
ชิดโตนำ โตรับ เขียนมาก่อนว่าอ่านเดี๋ยวมันบอกก่อน
วิวงามสวยงามเลย สะพานนั้นคนอื่น
ทางด่วนกาญจนาภิเษก
อ๋อ
ตัวซื้อสะพานก็อันเดียวกัน
สะพานพระราม8
บ่
โอ้แหวนโอ้ตะพง
ทางด่วนกาญจนาภิเษก
งามแต่โอ้โหโหโห
อันนั้นสะพานภูมิพลเด่น
ที่เขา
เออ
ตะกี้
แนมไปเห็นน่ะ ภูมิพล1กับภูมิพล2
อ่า
อันนั้น
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เป็นอันนี้
อันเฮาอยู่นี่คือสะพานกาญจนาภิเษก ชื่อเดียวกันเลยกับถนนน่ะ
ชื่อเดียวกันกับถนน
ถนนกาญจนาภิเษกอันนี้ก็สะพานกาญจนาภิเษก ฝั่งของที่เนี่ย
งามงามงาม
ยำเล่นตลอด
ทางไปตัด
บรรยากาศสวยงาม
เป็นข้อเลย เมื่อยหายใจ เอาเป็นโรค
ภาพส่วนนี้สีงามอยู่
เออ วิวงาม
คันมืดไปเลยมันก็สิเป็นอีกแบบหนึง มัน พอสลัวสลัว
มีแต่โรค โรค โรคช้างมันมาลาย แต่อายุฮอด60 70
เอาไปยังไป
ไฟฟ้าไปพอดีเลย
เออ สะออนแต่ถนนนี่แหละ ถนนงาม
ข้ามถนน
ยักษ์ไปเอางบมาใช้สร้างเนาะ สร้างถนน
ไฟไปพอดีบ่ทัน
สร้างถนนหนทาง
เอาแล้ว
รถไฟกับรถไฟอันนี้วะไฟฟ้า
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณบ่เห็นที่มืด
มันมืดเนาะ
แต่แล้ว
การเดิน การเดินทางอยู่กรุงเทพนี่ก็สะออนแต่ถนนนี่แหละถนนเพิ่นงาม เดินทางกลางคืนไปเช็คครับ วิวสวย
เอาคนใหม่ลงมาเลย มันชื่อกันของเราฉากไปแล้วไปเอาของมันไปนี่ค่ะ
วิวสวยวิวงาม
มันฉากรวมกัน
ข้าวไปแต่ข้าวจะเอาใช้สารอยู่
เอาเบิร์ด
ก่อนไม่ได้เอาใส่
เอาได้ของเอาเผื่อแล้วอะ
ให้เรามันจะเอา
นี่ เฮ้ย ไปเปิดไหมเจ้า
<laughs> นี่บ่บ้านนะ
เออ
ไปเปิดประตู
มันคือ
เจ้า
ลงไป
ระวังรถเด้อนะ
ลงรถได้รถมา
ระวังเด้อ
เปิดประตูเลย
เด้อ <laughs> แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นนี่มันอยู่
เออ แม่น โอ้ เฮาเข้าทางนี้
เออ
เฮาเข้าทางนี้ เฮาเข้าทางหลังนี้ ก็เฮาสิบ่จื่อ คันเฮาเข้ามาทางนี้นั่น เฮาจั่งจื่อ
เอาได้บ่
เนาะ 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 ยายชูเนาะ เออ เฮาเข้ามาทางนี้นะ เฮาจื่อ อันนี้เฮาเข้าทางหลัง
ไปเด้มื้อนั้น
เออ เฮาเข้าทางหลัง มันมีเข้าสองทาง
ข้อยก็จำทางนี้
เออ
เอา
เฮาเข้าสองทาง
เจ้าสิโอนบ่
เออ โอนตามเลขเราแหละ
600 นะ เต็มๆ
นี่ ฮอดแล้ว เถิงแล้ว ปาดเตอพี่น้อง แต่ 6 โมง จนทุ่มหนึ่ง 6 โมงจนถึงทุ่มหนึ่ง บ้านคือบ่ปิด อานัทบ่ปิดบ้าน แท็กซี่ออกก่อน แท็กซี่กลับก่อน จั่งปิดบ้าน เข้าเด้อ เข้าบ้านเด้อ เข้าบ้านเด้อ ชุดเด้อ หาแม่ยาย มาหาแม่ยาย ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว แม่สุก็จ่ายค่ารถ จ่ายค่ารถแท็กซี่ ไป กลับ โชคดี โชคดี ไป
กลับก่อนเด้อ
เออ ไป ไปสิปิดบ้าน เออ ถอยเลย มา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ แล้วรถ มา มา ไป เจ้านัด
แม่นคือเห็นนี่แหละบอกนะคะ
นัดเป็นอะไร
ยุงร้ายเด้อยุงร้าย
ยุงเข้าบ้านวะ
ยุงคือหลายเปิดไว้แต่เว้น
เป็นอะไรใหญ่ เธอ ว่ากรุงเทพก็ยังสิเป็น ว่ากรุงเทพก็ยังสิเป็นสิเมื่อย เออ นี่ ลูกสาวก็มา สองคนสามคนเลย
มากระโดดมากระโดด
ยังอีกคนหนึ่ง
มา
ผูกแขนให้
มาเร็วๆบักนัด
ฮอดมือเมื่อจะก่อนจะเมื่อ
อยู่ดีมีแห้งแล้วเว้ย
เออ
ว่า เออ มายังกินยังหยอกยังแหยกอยู่แม่เว้ยมาดีๆเมื่อดีๆมันเป็นอะไร บ้า
แก่ว่ามันแก่
เป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรมัน
โอ้ย
อยู่บอลแออัดบอก
มาเรื่องผูกอีก
บอก อยู่แต่แอร์บอก
มันสิขาดไปใส่เลยบ้าดีๆเมื่อดีๆตัว อยู่น้ำลูกน้ำเต้าตัว เว้าดีบ่มักแม่ บ้า มันเป็นยัง โอ้ย หามาแต่ทางไหนเอามาแต่ทางไหนเอามานำนี่ยังอยู่ไผอยู่มันตายบ่แม่ บ้า อุ้ย
มาไกลยังขี่อยากมานำ
ไม่
โอ้โกงให้จุดีไม่แห้ง
เออ
ให้หรอวะ
มีแห้งน้ำลูกน้ำเต้าหลานบักอันนั้นเด้สนะ
คิดเข่าหรอวะ
ฮะ ไม่ มันเป็นสิคือหมูเด้มานี่อุ้ย
ให้ตัวไหน
ไม่ อยู่ดีๆกินดีๆน้ำลูกน้ำเต้าอยู่ได้ไหน
ลูกบ้านไหมคะมาผูกแขนไม่ใหญ่นะลูก
อ่า
มาแล้วมาผูกไม่ใหญ่เนี่ยนะนั่งลงบักอันนี้ก็ได้
เออผูกให้ร้านน้อยนะ
ไม่
ผูกให้ร้านน้อยน้
ว้าวอุ้ย ลูกกินปลาหากินข้าวเลยมั่งง่อยแง่ดีว่ะเจ้าหน่อยเลยตื่นตีนกู อุ้ย อายุดีมีแห้งแล้วเหรอว่ามาหาลูกหาเต้าหรือว่าชิเข็มอันนั้นอันนี้อีแม่ ลูกหลานหาเงินหาคำเดี๋ยวตัวเนวหาเงินหาคำหนึ่งไปอยู่ตายทางใดเบิด อุ้ย
ำโอ้เอาเงินให้เลยเช่าแล้วบาท
เช่าแล้วเจ้าอยู่ดีมีแห้งแล้วเหรอว่า
กระเป๋าใหญ่มาก
กระเป๋าใหญ่มาได้
จับ
ขาตีขากับขาใหญ่มาขาน้อยได้มา
อบอุ่นก็ได้นะเอานัดก็ดี
จับเอาเงินผูกเอาเงินนะผูกน่ะเห็นบอกคุณ
โอ้น่า
ใหญ่เจ็บเป็น
ไม่
มือไม่ได้
น่ะเห็นบอก
บอกคือใจสู้ใจสู้ให้โลด
ไม่
เออเขาหลายกว่า
มาดีก็ดีก็กูมาบ่ดีกูบ่ได้ นับถือว่าปลอดภัยให้กูเป็นที่คือหมูเด้ อันนี้มาให้คุณสิคำสั่งอยู่แม่
ยายสุว่าน่ะมานำ ของรักสมรักษาอยู่ทางบ้านมานำ ยายสุว่า มาโดนหลายเพิ่นนำหา อานัทเพิ่นได้ใบน้อย
ใส่กระเป๋าน่ะ ไปไว้กระเป๋าน่ะ
มาทางนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำพี่น้อง เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ลูกสาวเพิ่นก็อยู่ไทยเบิดพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็อยู่ไทย ลูกสาวสี่คนก็อยู่ไทยเบิดสี่คน
เข้าไปใส่เลยนี่
ของฮักสมฮักษาเพิ่นมานำเพิ่นว่า
มาแนวใด
ยายสุก็เลยฮ้าย ยายสุก็เลยฮ้ายว่าของฮักษามาจากบ้านมานำ แม่ใหญ่เพิ่นบ่สำบาย เพิ่นเมื่อยเพิ่นว่ามื้อนี้ มาอยู่กรุงเทพฯ ดน มาอยู่ไทยดน ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่ บ๊ายบาย